สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mewtation นะครับ สั่งของจากบริษัท Kidzncardz เนี่ยใช้เวลากี่วันถึงนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตปรับกล้องนิดนึงนะมาเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยว ย่อหน้าตัวเองลงไปเลยปุ๊บแล้วก็ขึ้นจอ insert นะครับ วันนี้นะครับ เราจะมาทำการสั่งของจาก Kidzncardz แบบ Kidzncardz อะเว็บคิดอันขายโดยตรงเลยครับ เพราะว่าคิดว่าหลายๆคนน่าจะได้ดูคลิปที่เรียกว่าเปิดแฟ้มสะสมการ์ดกันไปเรียบร้อยแล้ว วันนี้เดี๋ยวมาชี้เป้านะครับเผื่อใครที่อยากจะสั่งของจาก Kidzncardz ด้วยเนาะ อย่างแรกครับเราก็ต้องเข้าเว็บของคิดอันขายก่อน ซึ่งบางทีไอ้เรื่องของ product ของไอ้การ์ดเนี่ยเราอาจจะไม่ผมอาจจะแบบไม่ได้ซื้อจาก Kidzncardz โดยตรงบางสินค้านะครับ เพราะว่าเราก็มีร้านที่เรียกว่าประจำของเราอยู่เนาะเป็นแบบ อันนี้แต่ว่านี่จะเป็นการสิ่งที่ผมจะสั่งโดยตรงกับบริษัทเนี่ย จะเป็นสิ่งที่เรียกว่า การ์ดจาก My Turn ครับ นี่แหละ นี่ก็จะสั่งการ์ดจาก My Turn นะครับ ที่ผมเคยพูดในคลิปนั้นใช่ไหมของ Battlespirits อะที่เป็นแบบเป็นการ์ดสะสมนะครับ ว่าเอ้ยผมยังมีขาดอยู่เนี่ยไอ้การ์ดที่เรียกว่า12 นักกษัตริย์นะครับแล้วก็พอดีว่าผมได้ตามข่าวใน My Turn เว้ยว่า มันมี มาขายใน My Turn แล้วครับ แต่ว่าพอดีว่ามันไม่ได้แบบขายเขาเรียกว่าไงอะขายแบบแยกใบมันจะอย่างมากคือแบ่งเป็นแบบ3ถ้าเกิดเป็น Battlespirits ก็คือขาย3ใบยกแพ็คเลยนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดเป็นพวก บัดดี้ไฟท์ กับแวนการ์ดคือขาย4ใบยกแพ็คเลย วันนี้เนี่ยก็จะตามหาเนี่ยอย่างเช่นเนี่ยใบนี้เนี่ย12ไอ้12 ปีชวดเนี่ยคือมีแล้วก็จริงนะครับ แต่อยากได้แบบเป็นฟอยล์ไงเพราะว่าใบถึงทำฟอยล์แล้วก็ตัวเนี้ย ผมเห็นดีเห็นงามว่ามันใส่ได้ทุก deck นะครับ ก็เลยว่าจะ เอาซะหน่อยก็เลยปั๊บหยิบใส่ตะกร้าไปนะครับ ผมได้แอบไปสอดส่องมาแล้วนะครับ มันมีสิ่งที่น่าสนใจอีก ผมจะดูด้วยว่าวันนี้มีอะไรน่าดี แล้วก็ถือโอกาสด้วยนะครับสำหรับหลายๆคนที่เข้ามาถามว่า เฮ้ยพี่ครับ สั่งของเนี่ยสั่งยังไงจากKidzncardz เนี่ยเลยโดยตรงนะครับ ผมก็เลยอ่ะถือโอกาสครับทำคลิปนี้ให้ดูเลยแล้วกันด้วยเลยนะอ่ะ หาของที่น่าสนใจนะครับ ใบนี้มีแล้วไม่เอา อ่ะ น้องกระต่ายนะครับ12จักรพรรดิแห่งปีเถาะมิสทรอนอะไรวะเนี่ยมิสทอนบิท เอาอีกหนึ่งอันนะครับผม เอาว่าหนึ่งอันก็จริงแต่จริงๆคือ3อันนะนี่ตะกร้า ก็ใส่นะครับหยิบไป2อันละ3ใบ75 บาทนะครับ เรียกว่าช็อปกันแบบ ตามสบายตามใจฉันนะครับ อ่ะอันนี้อีก12นักกษัตริย์ปีกุลนะครับ มีแล้วเหมือนกันแต่ว่าอยากได้ฟอยล์นะครับ สั่งไปเลยทีเดียว3อันละ เดี๋ยวดูซิว่ามีอันไหนอีกนะครับผมเพื่อมีการ์ดอื่นน่าสนใจ น่าจะมีบัดดี้ไฟท์ที่น่าสนใจว่าจะมี Royalty แล้วอ๋อนี่ไงนี่ไงเกียร์ฟินิกเกียร์ฟินิกนะครับผม ใบนี้จริงๆไอ้ตัวนี้กับใบกระต่ายนะครับถ้าเกิดใครแบบว่าไม่อยากเล่นก่อนหรือว่าใครสามารถรอ BT ได้ไอ้รอไอ้ตัวที่มันจะออกชุดใหม่ของ Battle Spirit ได้นะครับก็คือยังไม่ต้องซื้อก็ได้เพราะว่าไอ้ชุดนั้นก็มีเหมือนกันแต่มันไม่ฟอยล์ไงแล้วผมอ่ะจะเก็บฟอยล์นะครับก็เลยต้องมาซื้อเนาะ อ่ะจัดไป1อัน หยิบลงตะกร้าจ้ะ นี่4อันแล้วนะ มีอะไรอีก ไม่น่าจะมีแล้วนะครับผม เริ่มไปแบบการ์ดยุคเก่าๆภาค G แล้วนะ ฟรีค่าจัดส่งลงทะเบียนสินค้าไม่เกิน 1,000 บาทโอเคครับ เอาแบบส่งฟรีแล้วกันนะเราไม่ได้รีบขนาดนั้นนะครับผม75 บาทคูณ4เท่าไหร่75 75 1 75 75 250 75 300 515 4 300อ่ะ โอเคครับ300ตรง ไม่มีปัญหากดตรงนี้ครับสีแดงๆสั่งซื้อและชำระเงิน แต่มันไม่มีนั่นเลยเหรอมันน่าจะมีการอ๋อนี่ไงมาแล้วครับผมใส่ชื่อจริงนามสกุลไปนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวเอาหน้าอันย่อขึ้นมาเลยแล้วกันนะ จะได้ไม่ต้องไปนั่งเซ็นเซอร์เสียเวลานะครับ นี่นะครับเดี๋ยวขึ้นมาให้ดูเอาขึ้นมาให้ดูนึงนะ นี่นะครับสำหรับใครที่แบบว่าดูแล้วแบบไม่มีบัญชีธนาคารไม่มีอะไรนะครับเขามีโอนเงินเนี่ยมันสามารถชำระผ่าน True Wallet ได้นะก็คือติ๊ก True Wallet ไปนะครับ แล้วก็มันน่าจะมีอะไรให้แต่ผมไม่แน่ใจว่าผมมีบัญชีธนาคารผมติ๊กบัญชีธนาคารนะถ้าเกิดมีใครมีบัญชีธนาคารนะครับก็คือ ติ๊กปุ๊บแล้วก็โอนเงินเข้าบัญชีอะไรเรียบร้อยเลยกดสั่งซื้อได้แล้วเดี๋ยวมันน่าจะมีอะไรออกมาให้เดี๋ยวค่อยๆดูแล้วกันนะ เดี๋ยว ผมขอกรอกรายละเอียดที่อยู่ให้ครบเรียบร้อยก่อนจะได้พาไปดูนะครับมีอะไร อ่ะเรียบร้อยครับ เราลงมา นี่ครับผมเราก็กรอกอะไรเรียบร้อยแล้วแล้วก็กดตรงนี้ครับสีแดงๆกดคำว่าสั่งซื้อไปสั่งซื้อสิโฟย ถ้าไม่ไปให้ฉันล่ะ อ่ะเมลมาแล้วนะครับโอเคมันไม่ไป อ่ะเปิดเมลดูสิ เขาน่าจะส่ง นี่แหละ แล้วเราก็เช็คนะครับว่าที่อยู่ของเราถูกไหม แล้วเราก็โอนเงินครับก็ไปอ่านเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยว โอนเงินเรื่องบัญชีงานเดี๋ยวขออนุญาตปิดแล้วกันเนาะ เรียบร้อยนะครับเมื่อกี้ไปทำการโอนเงินแล้วก็แจ้งชำระเงินเรียบร้อยแล้วเนาะ ผมก็ปิดนะครับไม่ได้เปิดให้ดูเพราะเดี๋ยวถ้าเกิดเปิดให้ดูเดี๋ยวมันต้องไปเซ็นเซอร์ชื่ออะไรโอ้โหเยอะแยะวุ่นวายนะครับก็เดี๋ยวให้ดูแล้วกันเนาะคร่าวๆคิดว่าไม่น่าจะเกินความสามารถของคนในช่องผมหรอก นี่นะครับ อย่างแรกเนี่ยพอเราจ่ายเงินอย่างที่ผมเรียบร้อยแล้วคือเมื่อกี้มันมีให้ติ๊กเป็น True Wallet ใช่ไหมถ้าเกิดใครสะดวก True Wallet เนี่ยก็คือติ๊ก True Wallet นะครับเดี๋ยวเขาจะส่ง รายละเอียดการชำระเงินเนี่ย มาในบัญชีไม่ใช่มาในอีเมลของเรานะครับที่เราใส่ไปไอ้ก่อนนั้นนั่นแหละนะครับพอเสร็จแล้วปุ๊บเราก็โอนเงินเนี่ย ไปตามที่ให้มานั้นถ้าเกิดใครโอนผ่านบัญชีธนาคารก็คือโอนเข้าบัญชีที่เขามีในบริษัทแล้วก็ถ้าเกิดใครเลือกเป็น True Wallet เนี่ยก็คือโอนเข้าผ่านทาง True Wallet ที่เขาบอกมันจะมีเบอร์บอกนะครับ อ่ะแล้วทีนี้ทำไงต่อนะครับพอเราโอนเสร็จแล้วเนี่ย เราก็กดไปที่วิธีแจ้งชำระเงินครับจริงๆถ้าเกิดใครไม่รู้มันมีวิธีการสอนนะแต่ไหนๆก็เปิดแล้วนะครับ ก็เลยเปิดให้ดูกันเลยแล้วก็อ่ะไปแจ้งชำระเงินครับทำยังไงก็คืออ่ะพิมพ์ชื่อพิมพ์อะไรไปนะครับเลขที่สั่งซื้อเบอร์ติดต่อแล้วก็มียอดโอนนะครับก็คือโอนเงินเท่าไหร่เมื่อกี้เราซื้อไป300ใช่ไหมก็เขียนไป300นะครับ เบอร์ติดต่อก็คือเบอร์เราชื่อก็ชื่อเราแหละที่ใส่ไปในไอ้นั่นนะ ในที่เราสั่งซื้อนะครับแล้วก็เลขคำสั่งซื้อเนี่ยคือตรงไหนนะครับ เลขคำสั่งซื้อนี่ก็คือตรงนี้เนี่ยที่มันมีเขียนอยู่เนี่ยไหม สี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยม1433อะไรเนี่ยนะครับผม แล้วก็เลือกธนาคารนะครับว่าโอนไปที่ไหนนะครับ คะแนนถ้าเกิดมี True Wallet เนี่ยมา True Wallet ก็จะมีเขียนเบอร์นะครับแล้วก็ วันที่โอนเนี่ยวันนี้นี่นะครับวันที่ถ่ายคลิปนี้เนาะวันที่9กรกฎาคม2021นะครับก็เลือกวัน ที่โอนวันนี้แล้วก็เลือกเวลานะครับใครจำเวลาไม่ได้ก็ดูในสลิปของธนาคารก็ได้มันจะมีเขียนเวลาอยู่นะครับแล้วก็แนบ หลักฐานการโอนใครไปโอนเงินที่ธนาคารก็คือแนบไอ้ตัวสลิปอันนั้นเข้าไปไอ้ตัวใบโอนไปนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยเดี๋ยวนี้น่าจะโอนอิเล็กทรอนิกส์กันหมดเลยนะครับ ก็คือ แนบไฟล์นั่นแหละเป็นจะมีเป็นไฟล์นะครับไฟล์มันเป็นไฟล์แบบหลักฐานการโอนนะก็คือแนบไฟล์นั้นไปเขาเลยนะครับผมแล้วก็กดคำว่าแจ้งชำระเงินตรงนี้ก็เป็นอันว่าเรียบร้อยครับแล้วก็ สั่งซื้อไปแล้วแล้วทีนี้ก็คือนั่งรอเวลาให้ของ มาส่งเราถึงบ้านนะครับประมาณนี้ ก็สบายนะครับก็ดีอันนี้ผมไม่รู้นะว่าเขาส่งให้ฟรีนะตอนแรกคิดว่าเสียค่าส่งมาตลอด ก็ถือว่าดีครับไม่เสียค่าส่งอะไรเลย75 บาทเรา กดไปเยอะเหมือนกันครับเพราะว่าไม่ได้กดมานานแล้วก็ส่วนตัวเนี่ยไม่ได้เข้าซื้อเว็บซื้อขายแบบนี้มานานแล้วนะครับปกติก็คือกดผ่านแอปพลิเคชัน สีส้มตลอดนะครับ <laughs> อีกกี่วันจะมาส่งวันนี้วันที่9เดือน7นะครับเดี๋ยวดูว่าอีกกี่วันจะมาส่งนะครับความเร็วความช้าขึ้นอยู่กับ ระยะทางของบ้านเรานะครับอย่างถ้าเกิดปริมณฑลเนี่ยก็อาจจะไม่นานมากกรุงเทพปริมณฑลถ้าเกิดอยู่ต่างจังหวัดไกลๆเนี่ยอาจจะสักเชียงใหม่ภูเก็ตอะไรเงี้ยอาจจะนานสักนิดนึงนะครับ ประมาณนี้แล้วกันเดี๋ยว warp ไปที่วันที่ของมาส่งเลยนะแล้วก็ไป unbox กันวันนั้นเลยนะครับ warp เห็นอะไรไหมครับทุกคน นี่ไม่ได้เข้าเว็บของ KK แต่อย่างใดนะครับมันเป็นผมเข้าเว็บทั่วไปแล้วมันขึ้น ad โฆษณามาเว้ย KK มันยิง ad โหดมาก <laughs> เพิ่งซื้อไปเมื่อวานนี้นะครับผม ad คุณได้ผลอย่างแรง ซื้อไปแล้ว รอบนี้มาละของจริงนะครับ นี่ให้ดู ส่งมาแล้วเรียบร้อยนะครับ เป็นโอ้ถุงบางๆนี้เลยนะครับ ข้างในมีการกระแทกเนาะ วันนี้นะครับวันที่ 15 กรกฎาคมให้ดูของจริง 15 นะครับ จริงๆของมันถึงตั้งแต่เมื่อวานแล้วล่ะถึงแต่วันที่ 14 แล้ว ถึงในช่วงตอนเย็นนะครับ แต่พอดีว่ามันมาถึงตอนเย็นไง แล้วก็เมื่อวานนี้แบบฝนตกอะไรด้วยนะครับ ก็เลยแบบว่าไม่ได้ถ่ายคลิปไม่ได้ทำอะไรเลยเนาะ แล้วก็เลยมาถ่ายเนี่ยตอนเช้าของวันนี้แทนนะครับ ก็เดี๋ยว ไปดูกับสู่มุมที่คุ้นเคยนะครับ ว่าข้างในของมันเป็นยังไงบ้างนะครับอ่ะเข้ามุมที่คุ้นเคยครับ กลับมาสู่มุมที่คุ้นเคยนะครับ นี่ นะครับ ดูโอ้โหเวลาเป็นแพ็คซองนะครับ ก็ รูปแบบของซองเนี่ยเราต้องรีวิวถึงซองที่ใส่เนี่ยนะ ก็จะเป็นซองแบบไปรษณีย์เนาะแล้วก็ข้างในก็จะบุเป็นแบบกันกระแทกนะครับ แล้วก็นี่ให้ดูนะครับ ฟุบเห็นไหม KK นะครับผมไม่ได้มัวนิ่มแต่อย่างใด ก็ตอนนี้นะครับถ้าเกิดว่าใครเนี่ย ส่งมามันจะเป็นไอ้เลือกส่งฟรีแบบผมมามันจะเป็นส่งแบบลงทะเบียนเนาะนี่ก็คือให้ทุกคนรู้ให้ทุกคนทราบนะครับ เผื่อใครแบบว่าไม่อยากเสียค่าส่งเงี้ยแล้วก็แบบว่าอาจจะว่าเขาจะส่งเป็นแบบ EMS หรือว่าเป็นแบบลงทะเบียนมาให้ก็คือตอบให้ว่าเป็นลงทะเบียนแล้วกันเนาะ ก็จะมาเป็นแบบอย่างนี้เลยนะครับ อันนี้เป็น ตัวเกลฟินิกซ์เนาะ เป็นปีระกานะครับ แต่เป็นเกลฟินิกซ์ อันนี้เป็นน้องหมูนะครับ อันที่สองที่เราสั่งไป อันที่สามน้องหนู และอันสุดท้ายครับ น้องกระต่าย เรียกว่าอันนี้มาแบบในซองอย่างสวยงามเลย แต่ว่าอันนี้มาเดินเป็นแบบเหมือน sleeve ธรรมดาซะงั้น แต่ก็ไม่เป็นไรครับ ของมันไม่เสียหายไม่ได้อยู่แล้ว อันนี้มันระดับบริษัทแพ็คมาให้นะครับผม นี่ประมาณนี้ เดี๋ยวให้ดู ก็มีเท่านี้แหละคำสั่งมาก็มี3ใบนะครับ1อันก็จะมี3ใบผม นี่ แกะให้ดูเลย1อันมี3ใบนะครับ อันนี้มี4ทำไมนี้มี4วะ เฮ้ยมัน3ไม่ใช่เหรอ สงสัย4ใบผมน่าจะเข้าใจผิดแหละ3ใบคงจะมีแค่อันนี้นะครับหรือว่าเขาส่งมาให้ไม่ครบวะ เดี๋ยวผมไปดูแล้วกันนะน่าจะครบแหละ นี่ครบเลยนะครับผมแต่ว่าเราจริงๆเอาเราแค่1ใบเท่านั้นแหละนะครับที่เหลือก็เก็บเอาไว้เล่นแล้วกัน เราแค่อย่างละ1ใบนะครับ แล้วก็ไหนๆก็มีเวลาเหลือนะครับสำหรับคลิปนี้ เดี๋ยวขออนุญาตพูดเลยแล้วกันเพราะว่ามีหลายๆคนนะครับชอบถามเข้ามาว่าเอ้ยพี่ครับทำไม เก็บการ์ดยังไงเอ่ยแบบสภาพมันดีจังอย่างหลังจากที่ผมแบบว่าได้ให้แบบให้ได้ดูว่าพวกแฟ้มสะสมอะไรพวกนี้เนาะก็เห็นมีคนทักมาทั้งใน inbox เพจของ Facebook หรือว่าไม่ก็ใต้คอมเมนต์เนี่ยของแต่ละคลิปก็จะมีแบบมีคนทักมานะว่าเอ๊ะทำไมพี่เก็บการ์ดดีจังเก็บยังไงบ้างนะครับการ์ดถึงจะไม่ยับไม่อะไรเนาะ เดี๋ยวผมจะพูดเป็นอย่างนี้แล้วกัน เนี่ยไหนๆผมก็ต้องใส่ซองแล้วนะครับผมอ่ะอันนี้เป็นซองใสธรรมดานะครับแบบบ้านๆเลยนี่แหละ เพราะว่าอันนี้ผมไม่ได้แบบเก็บเล่นไงเพราะว่าเดี๋ยวผมก็เสร็จแล้วผมก็ไปใส่แฟ้มนะครับก็จะมีอันนึงอันนี้ก็เป็นแบบขนาดเท่ากับพอดี Battle Spirit เนาะเราก็ใส่นะครับผมจะเอาเนี่ยด้านหัวอันนี้คือด้านหัวที่มันเปิดแล้วก็ไอ้ด้านท้ายก็คือด้านที่มันปิดอยู่นะครับก็ใส่เข้าไปอย่างนี้ได้ใช่ไหมหนึ่งรอบนะครับเนี่ย ซึ่งซองเนี่ยมันก็จะมีหลายประเภทนะครับมันมีตั้งแต่เกรดราคา20 บาทจนไปถึงหลายร้อยนะครับผมแต่ว่าไอเนี่ยผมใช้เกรดธรรมดานะครับ20 บาทเพราะว่า มันก็ดูดีอ่ะมันไม่ได้แล้วก็อย่างหนึ่งคือ เราแบบไม่ได้เอาไปเล่นไม่ได้ไปอะไรอยู่แล้วนะครับ มันจะมีแค่อย่างยกเว้นที่ตอนแข่งอย่างเช่น carfight vanguard เนี่ยภาษาญี่ปุ่นนะครับที่อันนั้นเขาจะมีกฎบังคับบอกว่าให้ใช้เป็นซองคุม sleeve ของบูชิโร่แท้อันนั้นถึงผมจะเปลี่ยนเป็นซองแท้ไปแข่งนะครับถ้าเกิดว่าเราเล่นแบบกับเพื่อนๆอยู่ในแบบ ทั่วไปอย่างเงี้ยผมก็ใช้ไอ้ซองพวกนี้แหละเพราะว่า ราคาแพงเยอะๆมันก็ไม่ไหวนะครับ แล้วก็อีกอันนึงนะครับเป็นซองอันนี้เนาะ เวลาสวมนะครับอันนี้เราจะเห็นว่ามีเหมือนแบบช่องว่างใช่ไหมเวลาผมสวมผมก็สวมปิดอย่างนี้ไปเลยเว้ยทุกคน นี่ แล้วทีนี้มันก็จะเป็น ซองคุมอย่างนี้แหละคุม ไอ้ข้างล่างนี้ก็ฝุ่นไม่เข้าและชั้นหนึ่งนะครับข้างบนนี้ก็มีไอ้นี่คุมอีกแน่นอนว่าอาจจะป้องกันฝุ่นไม่ได้ 100% หรอกแต่ว่าเรื่องความขีดข่วนแล้วก็ความใหม่เนี่ย เรียกว่าสวยงามแน่ๆครับแต่ว่า พออย่างเงี้ยพอใช้แบบเวลาไปในแบบระยะหนึ่งนะครับเดี๋ยวซองมันอาจจะถ้าเกิดเราไปเล่นนะแต่ถ้าเกิดอยู่เฉยๆมันก็ไม่เป็นไรหรอกแบบใส่แฟ้มอย่างเงี้ยก็คือแบบ ครั้งเดียวแล้วก็นอนยาวนะครับ เป็นแบบนี้ก็ จะไม่มีรอยขีดข่วนอะไรนะครับถ้าเกิดเรามันอยู่เฉยถ้าเกิดเราไปเล่นเนี่ยอาจจะมีแบบว่าพอเล่นผ่านไปสักพักหนึ่งก็จะมี ฝุ่นมันอาจจะแบบเป็นคราบเป็นอะไรบ้างนะครับเพราะฉะนั้นก็ตามสภาพแหละจะแพงจะถูกอ่ะผมเล่นผมเอามาหมดแล้วมันก็โดนเล่นบ่อยๆเดี๋ยวมันก็ sleeve จาก sleeve ใสก็เป็น sleeve ขุ่นเองนะครับผม สรุปนะครับว่าใช้เวลากี่วันของจะมาถึงเราเริ่มสั่งวันที่เท่าไหร่9นะครับแล้วก็มาถึงวันที่14ใช่ไหมก็รวมแล้วถ้าเกิดบวกลบกันธรรมดาเนี่ยก็คือใช้เวลาทั้งหมด5วันใช่ไหมแต่ทีนี้เนี่ย ผมแบบคิดได้ว่าไงวันเราสั่งวันที่9มันเป็นวันศุกร์ถูกไหมทุกคน มันก็จะมีวันที่10กับ11เนี่ยมันเป็นวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยผมก็เลยคิดว่าเอ๊ะหรือว่าบางทีเสาร์อาทิตย์เนี่ยบริษัทมันไม่เปิดหรือเปล่ามันไม่ได้ทำการไงของมันก็เลยแบบว่าไม่ได้แบบอยู่ในสต็อกไม่ได้เอามาส่งมาอะไรอย่างนี้เนาะก็อาจจะคิดว่าอ่ะตีก็ซะเหลือประมาณ3วันถึงแล้วกันนะครับก็เลยสรุปว่าผมขอสรุปแล้วกันว่าสั่งเนี่ยใช้เวลาทั้งหมด3วันนะครับถ้าอยู่ในแบบกรุงเทพและปริมณฑลเนาะแต่ถ้าเกิดว่าอยู่ไกลๆอย่างที่ได้พูดไปต้นคลิปอะทุกอย่างก็คือขึ้นอยู่กับระยะทางแล้วก็รูปแบบการจัดส่งอย่างนี้เราส่งแบบเป็นแบบลงทะเบียนใช่ไหมถ้าเกิดใครรีบก็ EMS เลยแนะนำเร็วกว่านี้แน่นอนนะครับผม ประมาณนี้แล้วก็จบแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายใครยังไม่ได้กด subscribe ฝากด้วยนะครับบ๊ายบาย